นี่ก็ขึ้นมาถึงเขื่อนขุนด่านนะครับผมเขื่อนขุนด่านประจำโครงการอันเนื่อง มาจากพระราชดำรินะครับผมนี่อยู่ด้านข้างบนเลย ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินไปดูหน้าสันเขื่อนนะครับผมที่อยู่ข้างล่างโอเคครับผม นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านตรงสันเขื่อนนะครับตรงสันเขื่อนที่แบบน้ำที่ไหลมารวมกันอยู่ด้านนี้นะครับผมนี่มาจากในเขาในอะไรทางนู้นนะครับผมเนี่ยครับ น้ำมาจากทางเขาทางอะไรก็จะไหลมารวมมาอยู่ตรงนี้เลยครับผมนี่ขออนุญาตเดินเข้าไปนะครับผมนี่แต่อย่าเดินไปลึกมากครับผมโอ้โหดูเลยครับ สวยงามเดี๋ยวจะซูมให้ดูครับซูมให้ดู นี่ซูมให้ดูตามจุดนะครับผมโอ้โห นี่ ดูนะครับดูนะครับโอ้โหดู นี่ก็คือเขาระดับน้ำนะครับนี่ โอเคครับ let's go เดี๋ยวไปดูทางด้านหน้าแล้วเดี๋ยวตาอ๊อฟจะพาเดินไปดูด้านหน้าแล้วก็ถ่ายวิวจากข้างหน้านะครับผมสวยงามมากครับผมรักนะจุ๊บจุ๊บน้องจุ๊บจุ๊บกับน้องสุธิสามเอามาไม่ได้นะครับผมว่าตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะเขาจะไม่ให้รถอะไรเข้ามาเลยนะครับผมนี่ โอเคครับผมตามนี่เลยครับ นี่อยากให้ดูตรงนี้อีกทีครับนี่ก็จะเป็นบอกประวัตินะครับผม นี่ครับนี่ นี่ครับนี่จะแชร์ให้ดูครับโอ้โห นี่ก็มีนะครับโอ้โห ครับสวยงามครับผม ตอนนี้ก็จะถึงทางเดินเข้านะครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าตรงสันเขื่อนให้ดูนะครับผมตอนก็เดินมาแล้ว นี่ดูนะครับผมโอ้ยอย่างกาวครับอย่างไกลเดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยครับผม เดินไปอีกหน่อยครับเดินไปอีกหน่อยครับโอ้โหดู เดี๋ยวด้านนี้ก่อนนะครับด้านข้างล่างที่จะออฟจอดถ่ายอยู่ตรงหน้าสันเขื่อนนะครับผม ดูนะครับโอ้ยดู ยังสวยงามครับเดี๋ยวซูมให้ดูหน่อยครับ ฟืบโอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับโอ้โหสวยงามนะครับสวยงามแล้วก็บอกว่ารักนะจุ๊บจุ๊บนี่ครับอาจจะพาเดินเข้าไปดูด้านในครับผมนี่ แจ๋วเลยครับผมนี่ดูครับสวยงามครับผม มีนานแล้วครับที่จะไม่ได้ขึ้นมาครับเนี่ยครับโอ้โห นี่ ข้างล่างสวยงามเลยครับวิวทิวทัศน์ โอ้โห อันนี้จะตาออฟจะลงเป็นวิดีโอ2ช็อตนะครับ2 EP วิดีโอยาวๆเลยประมาณ5นาทีกว่าวิดีโอหนึ่งอีกวิดีโอหนึ่ง5นาทีกว่าเหมือนกันโอเคครับผมนี่ ดูจากด้านล่างครับผมโอ้โห เดี๋ยวจะรีบเดินไปให้ถึงจุดกลางนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว stop ไปก่อนโอเคครับรักนะจุ๊บจุ๊บ ตอนนี้ก็ถึงตรงจุดกึ่งกลางแล้วครับผมนี่ตาออฟก็จะบอกว่านี่ตรงที่ตาออฟถ่ายรูปอยู่ด้านนู้นทำคลิปวิดีโอกับน้องจุ๊บจุ๊บตอนอยู่บนสุ่มไก่นะดูนะดูนี่เดี๋ยวจะซูมให้ดู โอ้โห อยู่ข้างล่างเลยครับนู่นแล้วก็ไปจอดอยู่กับพี่เจ้าหน้าที่อยู่ด้านนู้นนะครับตรงป้อมนะครับนู่นตรงด้านนู้นนะครับผม โอเค let's go ดูรับชมได้ยาวๆเลยครับผมเดี๋ยวตอนนี้ให้ชมแบบยาวๆไปเลยนี่ครับ สวยๆงามๆนะครับผมนี่ถ้าน้ำขึ้นเยอะนะครับเนี่ยเขาก็จะเปิดสี่ประตูนะไหลลงไปเลยนะครับผมนี่ลงไปโน่นแล้วตรงนู้นก็สะพานตรงที่เล่นน้ำกันนะครับผมนี่ โอ้โหแจ๋วเลยครับผม บรรยากาศสวยงามมากครับแล้วจะบอกว่ารักนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ โอ้ยอากาศดีมากเลยครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่โอ้โหดูครับแจ๋วเลยบรรยากาศแบบเหมือนฝนจะตกนะฮะแต่ไม่ตกครับผมตอบก็เลยรีบขึ้นมาก่อนเพราะว่าไม่ได้เดี๋ยวฝนตกนี่ทำคลิปไม่ได้เลยนะครับผมว่าระบบกล้องนี่มันกลัวน้ำ <laughs> โอเคครับผมโอเคครับดูดิ สุดยอดเลยครับนี่ โอ้โหสวยงามจริงๆครับสวยจริงๆ เดี๋ยวย้ายฝั่งนะครับย้ายไปดูฝั่งนี้บ้าง นี่ฝั่งนี้ก็โทรศัพท์ร่วงไว้ก็เรียบร้อยครับผมจบข่าวครับจบข่าว นะนี่ดูฝั่งนี้ครับโอ้โหนูนนะ โอ้โหนี่ก็เป็นภูเขานะครับผมยาว โอ้ปลาขึ้นตัวเริ่มเทิ่มเลยครับนี่ นี่ครับนี่ สวยงามครับรถน้องสุด13ฝันหวานกับน้องจุ๊บก็จอดอยู่ด้านนู้นนะครับเดี๋ยวต้องเป็นห่วงน้องจุ๊บครับเดี๋ยวเพราะว่าหมาเยอะเดี๋ยวกลัวจะขึ้นเลยไก่เกยอะไรครับผมนี่ดูครับผมเป็นบรรยากาศชิวๆเลยนะครับผมนี่ นี่ครับ ด้านนี้ด้านนี้แถมหน่อยแถมหน่อยจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลา ด้านนี้อีกหน่อยนึงนะครับผมแล้วต้องบอกว่าหลักนะจุ๊บจุ๊บสวยงามครับโอ้โห สุดยอดเลยครับผมนี่ โอ้ ด้านนี้ก็สวยงามครับ <laughs> โอเคครับผมอ้าวอันนี้ก็จะปิดคลิปแล้วนะครับผมปิดคลิปก่อนเพราะว่าจะ5 นาทีกว่าแล้วโอเคครับผมนี่ bye bye ครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมนี่ตอนนี้ที่เขื่อนขุนด่านจังหวัดนครนายกครับผมนี่ โอเคครับผม let's go เดินทางกลับไปหาพี่ชายต่อคืนนี้นอนนครนายกหนึ่งคืนครับรักนะจุ๊บจุ๊บสวัสดีครับตาอ๊อฟสายฮาครับน้องจุ๊บจุ๊บน้องฝันหวานน้องสุธิศักดิ์ฝันหวานแล้วนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> แจ๋วเลยครับ เลยครับ